ดาว
ค่ะ
จะออกไปไหน
อ๋อ ไปเที่ยวกับเพื่อนเดี๋ยวเย็นๆกลับค่ะ
แล้วไปที่ไหนเนี่ย
สยามค่ะ
ลูก เป็นสาวเป็นนางทำไมแต่งตัวแบบเนี้ย นี่พ่อมันโป๊เกินไปนะเนี่ย ออกไปข้างนอกเนี่ย อันตราย แล้วคนสมัยนี้เนี่ย พวกโรคจิตบ้ากามมันก็เยอะ แล้วเพื่อนๆลูกเขาก็แต่งตัวกันอย่างนี้เหรอ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพ่อตามไปดู <coughs> ไปส่งดีกว่านะ
ป้าสวัสดี
หวัดดี เออ พาย วันนี้บ้านเราไม่มีข้าวกินนะ รู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไงอะ
ไปบ้านเพื่อนครับ
ยังไงก็เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวลืมมามาฝากพ่อด้วยล่ะ เออเออ เอาข้าวเยอะๆนะ เอาข้าวเยอะๆหน่อยนะ
ม้าพาย